สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัยครับคุณตัน คุณตันคุณตันคุณตันนี่มาแรงแทงโค้งมากๆเลยเป็นสาวเก่งสาวแกร่งนะครับแล้วก็มีบทบาทมากมายนะครับในช่วงที่มีการเดินขบวนขับไล่ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ เขาก็เจอวิบากกรรม ในการที่จะต้อง ฟังคำพิพากษาของศาล ในกรณีกบฏนะ กบฏเลยทีเดียวนะ ไอ้คนทั่วไปนะมันก็เป็น คดีธรรมดา นะ แต่นี่คดีกบฏเลย ทีเดียวก็คือคุณตันเนี่ยเขาเป็นสลิ่มตัวแม่เขาอยู่กับกำนันสุเทพล่ะเขาอยู่กปปสอ่ะ ก็โดน คดี ที่ไป เป็นคดีเขาเรียกว่าคดีกบฏนะ ก็ในช่วงมันมีหลายกลุ่มอะในช่วงนั้นกปปสมันก็แยกเป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้กลุ่มนี้มีเวทีปราศัยตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แล้วก็มีการขัดขวางการรับสมัครเลือกตั้งสส มีการใช้สิทธิ์ล่วงหน้าในการเลือกตั้งในปี 2557 นั่นแหละ นะแล้วก็มี โอ้เยอะแยะแบบมันมีหลายเรื่องหลายราวจริงๆนะครับคุณตันก็หนึ่งในแกนนำครั้งนั้น นะครับผมแล้วก็ศาลจะพิพากษา ในวันที่1 ธันวาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา นั่นแหละ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอนาคตจริงๆคุณตันก็ยังได้ไปไกลนะก็อายุยังไม่มากนะจริงๆแล้วนามสกุลเขาไม่ได้ธรรมดานะ คือได้ยินนามสกุลของเขาแล้วก็เปรี้ยวปากเลยทีเดียว นามสกุลเดิมนะจิตภัทร ภิรมย์ภักดี ก็เรียกกันตัน นะตัน เคยเป็นสส พรรคประชาธิปัตย์นะเคยเป็นรองเลขาพรรค ประชาธิปัตย์ เป็นประธานที่ปรึกษากรรมาธิการตำรวจนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในเรื่องกับตำรวจตันกับตำรวจนี่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยทีเดียวแต่ตอนหลังมาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการตำรวจแม่งเจ๋งไหมล่ะ เป็นอดีตโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นะ เป็นแนวร่วมกปปส.อยู่แล้วเป็นแกนนำอยู่แล้วเป็นเลขา จุติไกรฤกษ์นะตอนที่เป็นรัฐมนตรีเทคโนโลยี สารสนเทศนะในสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ ไม่ธรรมดาเลยนะนามสกุลจากตอนเกิดมาก็คือภิรมย์ภักดี ชื่อก็คือชื่อจิตภัทรคือจิตที่ร่มเย็นนะครับผม ปรากฏว่า ก็ตอนนั้นมีปัญหา ก็คือ ไอ้ภิรมย์ภักดีก็ต้องบุญรอดเบเวอรี่ไง เข้าใจมา มันก็มีปัญหาก็คือว่าโอ้แกมีปัญหาเยอะแยะบางทีเอาปฏิทินมาแจกในสภาบ้างตอนแกเป็นสสแล้วปฏิทินเบียร์มันปฏิทินโป๊อ่ะเข้าใจปะจริงมันก็ไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นอะไรเลย ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ต้องคอขาดบาดตายเลยนะครับแต่มันพอเป็นสสแล้วมันทำไม่ได้ไงเข้าใจไหม เขาอะเป็นลูกคนโตนะของคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีนะ ซึ่งเป็นอดีตรองกรรมาธิการผู้จัดการใหญ่เลยนะบุญรอดเบเวอรี่เนี่ย แล้วพ่อเขาก็เป็นอดีตประธานกรรมการบริษัทสิงห์เอสเตทนะ แล้วก็เป็นอดีตประธานมูลนิธิพาราลิมปิก คุณพ่อของคุณตันเนี่ยโด่งดังมากและพัฒนานักกีฬาวงการพาราลิมปิกโอ้โหไปสุดยอดเลย มากจริงๆผมว่าเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับพาราลิมปิกมากที่สุดคนหนึ่งนะ เคยเป็นนายกคาราเต้นะ เป็นสมาชิกปฏิรูปนะ แล้วก็คุณแม่ ก็คือหม่อมหลวงปิยพัฒน์ ภิรมย์ภักดีนะซึ่งเป็นลูกของหม่อมราชวงศ์ยงสวัสดิ์ กฤษดากรนะรองผู้อำนวยการสำนักทรัพย์สินส่วนพระหาพระองค์ ทรัพย์สินรองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โอ้โหเธอในสายลูกคนรวยนะก็ต้องไปเรียนที่จิตรลดาไงแล้วก็ไปเรียนประจำโรงเรียนประจำ ที่อังกฤษนะจบมัธยมก็มาต่อปริญญาตรี สาขาภูมิศาสตร์ King College London นะและได้ประกาศหลักสูตรผู้นำยุคใหม่ประชาธิปไตยรุ่น2สถาบันพระปกเกล้า แล้วก็ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์จุฬานะ แล้วก็ได้เข้าหลักสูตรโดดร่ม ใหม่แบบกระตุกเอง รุ่นที่1/64นะของกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศกองบัญชาการตำรวจกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ฝึกงานทั้งในประเทศต่างประเทศโอ้โหเก่งมากเคยอยู่ไทยรัฐเคยอยู่โพลิพัทโอ้ยเคยอยู่หลายต่อหลายที่ แล้วก็ไปเป็น ครูฝึกสอน ที่บุรีรัมย์ด้วยนะ ความฝันในวัยเด็กนะใครไปถามคุณตันเนี่ยนะว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร คุณตันจะบอกว่าอยากเป็นนายกรัฐมนตรีแต่จริงก็มีโอกาสเป็นได้นะก็ใจเย็นๆถ้าไม่ติดคุกเที่ยวนี้ซะก่อนนะ เข้าใจป่ะก็ทำงานโหกับอดีตนายกอ่ะเคยทำงานกับอภิสิทธิ์นะ เคยทำงานกับคนนู้นคนนี้คนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย นะ แล้วก็เขาก็ไปลงในการเลือกตั้งซ่อม เขต 8 ที่เชียงใหม่ ได้ 1,738 คะแนนนะ ชนะนะ ก็เลยเป็นฉายาตัน 1,700 <laughs> โอเคแล้วเขาก็มาอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ก็ไม่ถึง นะตอนที่เขา เอาปฏิทินเบียร์ลีโอมาก็มีปัญหานะครับผม ก็เลย ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักตอนนั้นเป็นผู้ช่วยโฆษกสำนักนายกก็เลยลาออก แสดงความรับผิดชอบก็ถือว่ามีสปิริต นะไอ้ช่วงปี 2556 กับ 57 นี่สิเป็นปปส.ตัวแม่ไง แล้วก็ สำนักข่าว AFP มาสัมภาษณ์ คุณตันบอกว่าคนไทยจำนวนมากขาดความเข้าใจในประชาธิปไตยที่แท้จริงแน่ โดยเฉพาะคนในชนบทอันนั้นผิดแล้วครับคุณตันคนในชนบทเนี่ยแม่งรู้เรื่องประชาธิปไตยมากกว่าพวกคุณในกรุงเทพเยอะมากผมรู้ผมสัมผัสมานะ แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่ พ่อร่อนจดหมายขอโทษสื่อมวลชน เรื่องนี้แหละเพราะว่า ไอ้คนที่แดกเบียร์เยอะคนบ้านนอกแค่นั้นแหละครับคนกรุงเทพแม่งไม่ค่อยได้แดกหรอกขอโทษนะครับ ขอโทษประชาชน จนทำให้ ตระกูลพรรคภิรมย์ภักดีแย่ไปเลยก็เลย แสดงความรับผิดชอบอีกก็เปลี่ยนนามสกุลไปนะครับผมท่านก็ตระกูลเขาจะแย่เพราะว่าเขาไม่ค่อยอยาก จะมายุ่งยากเรื่องราวแบบนี้นะครับผม เปลี่ยนนามสกุลเป็นกฤษดากร นะ ก็คือน่าจะเป็นนามสกุลคุณแม่ นะ ปัญหาก็คือตอนที่แกเป็นสลิ่มตัวแม่เนี่ยนะแกก็จะมีปัญหากับตำรวจตอนเพราะตำรวจชั้นผู้น้อยเพราะการเป็นม็อบกับตำรวจเนี่ยมันจะปะทะกันอะไรกัน แล้ว ก็ตำรวจไม่ชอบแล้วอยู่ๆอ่ะครับ ก็ได้ รับเลือกนะ ให้ไปสัมภาษณ์ในตำแหน่งรองสารวัตรฝ่ายอำนวยการน่ะ กองบังคับการสายตรวจปฏิบัติการ191นะ เพราะว่าคุณตันที่มีความรู้มีภาษาอังกฤษไงตำรวจเขาต้องการตัวก็ไปสัมภาษณ์คือได้อยู่แล้วล่ะสัมภาษณ์เป็นพิธีแต่ปรากฏว่ามีกระแสไม่พอใจโดยเฉพาะตำรวจชั้นผู้น้อย เพราะว่าในช่วงที่ เป็นสลิ่มนะก็มีการกระทบกระทั่ง กับตำรวจ ก็เลยตำรวจเขาก็เลยแสดงออกด้วยการติดริบบิ้นสีดำบนเสาวิทยุสื่อสารรถจักรยานยนต์เพื่อคัดค้านในที่สุดคุณตันก็ถอนตัว คุณตันที่แสดงสปิริตจริงๆนะถ้ามองในแง่ดีมองในแง่ความเจ๋งของเธอนะเธอ เธอเอาปฏิทินมาแจก เธอก็ลาออกจากผู้ช่วยโฆษกอ่ะ นะพอเธอไปพูดว่าคนชนบท เธอก็เปลี่ยนนามสกุล นะ แล้วครั้งหลังเธอก็จะได้เป็นตำรวจอยู่แล้ว เพราะเธอชอบตำรวจนะ ท่านเธอไม่ไปฝึกโดดร่มไปเลยหรอก แล้วเธอก็ เขาไม่พอใจเธอก็สละสิทธิ์ แล้วคนคนนี้ก็มีชื่อแว่วๆว่า น่าจะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แต่สมัยนี้อาจจะไม่ได้เป็นหรอกครับแต่สมัยหน้า ก็อาจจะได้เป็นถ้าวันที่1 ธันวาคมนี้ ไม่มีปัญหานะไม่ติดคุกสักก่อน เพราะมันไม่ยากหรอกครับถ้าเกิดว่า ได้ไปเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ทุ่มพละกำลังแต่ไม่รู้คุณตันมีเงินมากพอไหม คือถ้ามีเงินมากพอมีเงินเยอะพอ มันก็สามารถ สร้างความ สมานฉันท์ในประชาธิปัตย์ตอนนี้ที่เป็นกงเป็นกวนเป็นอะไร แล้วก็ถ้ามีบารมีพอ เรียกศรัทธาพรรคประชาธิปัตย์กลับมา ก็ประชาธิปัตย์ก็อาจจะได้เสียงมากขึ้นมากขึ้นมันไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งนะที่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่สามก็เป็นได้ที่สี่ก็เป็นได้นะมันก็มีโอกาสทำความฝัน ของเธอ ที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ต้องให้ผ่านวันที่1 ธันวาคมนี้ไปก่อนนี่ครับมันเป็นราคาที่ต้องจ่าย มันเป็นสิ่งที่ ต้องลุ้นกันในตอนนั้นน่ะมันเท่มาก มันได้ขึ้นเวที มันมีคนเยอะ พูดจาปราศัยคนเฮลเฮลเฮลแต่ตอนนี้แหละครับ มันเป็นวิบากกรรมของนักการเมืองคนคนหนึ่งก็คือคุณตันนะครับ คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นกบฏก็ซวยไป ก็ไปอยู่ในคุกอะแทนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี มาซื้อหนังสือผมดีกว่าครับคาถาตำราพลิกชีวิตนะเล่มนี้ผมขายในราคา290 บาทรวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูไว้ทั้งหมด นะเนื้อเน้นเน้นไม่ยืดยาด เอาที่สำคัญสำคัญ เท่านั้นเอง นะเงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ หมาจรจัด ซื้อไปฝาก ผู้หลักผู้ใหญ่พรรคพวกเพื่อนฝูงลูกน้องคนที่รักนะครับในปีใหม่นี้ เพื่อเอาเงินมาเข้ากองทุนเยอะๆแล้วก็จะได้ไปทำประโยชน์ให้กับ คนเล่ คนด้อยโอกาสกับหมาจรจัดเยอะๆครับผมติดต่อผมได้3ช่องทางครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องดูโฆษณาท้ายคลิปครับไม่ถึง1นาทีเท่านั้นเองนะมีน้ำหอมซึ่ง กลิ่นรันจวนใจมากและเป็นน้ำหอมสายมูเตลูยี่ห้อมนตาครับราคา590 บาทขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน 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 ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อ